สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะครูเกษตร Channel นะคะวันนี้นะคะครูทับทิมนะคะก็สำหรับ EP นี้นะคะก็จะมาพูดถึงผักไฮโดรโปนิกนะคะ เล่าถึงเรื่องสืบเนื่องก่อนเนาะนะคะใน EP ที่ 66 นะคะครูทับทิมก็พูดถึงภาพรวมใช่ไหมคะในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกว่ามีความยากง่ายยังไงอะไรยังไงเนาะ แต่ว่า หลังจากที่คลิปนั้นออกไปนะคะก็มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนๆหรือ FC นะคะหรือแม้กระทั่งลูกค้านะคะที่เราส่งผักนะคะก็ มีความสนใจและสอบถามเข้ามาว่า อยากทำ ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงนะคะก็เลยเป็น จุดเริ่มต้นในการที่จะทำคลิป นี้ขึ้นมานะคะก็คือจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ขั้นตอนวิธีการต่างๆนะคะ ที่เป็นสูตรหรือเป็นเทคนิคของครูทับทิมเองนะคะ ซึ่ง คาดหวังนะคะว่าถ้าเพื่อนๆเอาไปทำตามแล้วนี่นะคะน่าจะได้ผลแน่นอนนะคะ 80-90% ถึง 100% เลยแหละนะคะเพราะว่า คลิป EP จากนี้ไปนะคะก็อยากฝากให้เพื่อนๆนะคะกดติดตามไว้นะคะเพราะว่าในเรื่องของผักไฮโดรโปนิกมันมีรายละเอียดลึกลงไปเพราะฉะนั้นครูทิมก็ จะซอยย่อยๆเป็น EP นะคะไปเรื่อยๆนะคะจนเพื่อนๆหรือ FC สามารถที่จะปลูกทำตามได้แล้วก็สามารถสร้างเป็นอาชีพได้เหมือนครูทิมตอนนี้ก็ จากที่เรา อยากทำไว้รับประทานเองนะคะก็เป็นจุดประกายว่า ตอนนี้ก็ครูทับทิมก็เริ่มขยายแล้วนะคะซื้อกล่องโฟมซื้อเมล็ดพันธุ์ผักอะไรมาเพิ่ม มากมายเพราะว่าเราเห็นและเรียนรู้ไปแล้วว่าเราสามารถทำได้นะคะเพราะฉะนั้น EP แรกนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องของการ ปักเมล็ดนะก็มีรายละเอียดพอสมควรนะคะก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะคะจะมีหลายๆ EP จนถึง EP ที่เราสามารถเอาไปจำหน่ายหรือขายได้ นะคะ แต่ว่าวันนี้ไปดู EP แรกก่อนนะคะในเรื่องของการปักเมล็ดนะคะไปดูเลยค่ะ
เริ่มต้นนะคะเพื่อนก็คือนะคะเราจะเอาทิชชู่นะคะ ทิชชู่ นะคะมาวางที่กล่องนะคะแล้วก็ ใส่น้ำให้ชุ่ม นะคะแล้วก็เรียงเมล็ดเลยนะคะเดี๋ยวจะเรียงเมล็ดให้ดูนะคะ ก็เลือกผักก่อนนะคะ วันนี้ ครูทิมก็จะปลูกนะคะก็จะมี เรดปัตเวียนะคะวันนี้จะลงนะคะแล้วก็ Red Coral นะคะ
Red Coral
Red Coral แล้วก็ Red Oak นะคะ เดี๋ยวจะ ลงให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆดูเลยนะคะก็ เรียงเมล็ดนะคะ ตามชนิดของผักที่เราจะปลูกนะคะ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องมีนะคะก็จะมี ไม้จิ้มฟันเนาะก็แตะ แล้วก็เรียงเลยนะคะเพื่อน ขั้นตอนนี้ก็จะใช้ความละเอียดอ่อนหน่อยนะคะ ค่อยๆวางเรียงไปนะคะ เดี๋ยวครูทีมจะตัดภาพตอนที่เราเรียงเสร็จแล้วนะคะ ดูวิธีการแตะนะคะเพื่อน นะคะก็จะใช้นะคะไม้จิ้มฟันเนี่ยนะคะแตะ เอาเมล็ดลงมานะคะ นี่นะคะเพื่อน อย่างที่บอกนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่เราจะต้อง ละเอียดอ่อนพอสมควรนะคะ อันนี้ก็ปักเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะปิดฝานะคะเพื่อน ปิดฝาแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อน ในช่องอุณหภูมิปกติ นะคะ ครบ 24 ชั่วโมงนะคะค่อยเอาออกมานะคะอย่างเช่น ตอนนี้นะคะ ครูทิมปักไปประมาณ 3 ทุ่ม นะคะ พรุ่งนี้ 3 ทุ่มก็เอาออกจากตู้เย็นนะคะเพื่อน แล้วก็มาวางไว้ในห้องอุณหภูมิปกตินะคะ เสร็จแล้วก็ตื่นเช้ามานะคะสักประมาณ 3-4 โมงเช้านะคะ เราก็จะ เอาไปปักลงในฟองน้ำนะคะเพื่อน นะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูตอนที่เราปักลงในฟองน้ำนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นนะคะเป็นเมล็ดผักนะคะที่เราเอาออกจากตู้เย็นเมื่อคืนนะคะ ครบ 24 ชั่วโมงแล้วก็ออกมาแล้วก็มาวางไว้ที่ห้องอุณหภูมิปกติ นะคะจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะจะมีรากแล้วนะคะเล็กๆเห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็มาวางไว้ที่ห้องอุณหภูมิปกตินะคะตอนนี้ก็ประมาณ จะเกือบเที่ยงแล้วนะคะก็ อาจจะเอาเมล็ดนะคะมาลงฟองน้ำนะคะทีนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะคะเพื่อน ก็จะเป็นฟองน้ำนะคะ สำหรับฟองน้ำตัวนี้นะคะก็เป็นฟองน้ำเพื่อการเกษตรนะคะ ก็เขาก็จะมีช่องไว้ให้เราแล้วแต่ว่าให้เรากรีดเพิ่มนิดนึงเพราะว่าเวลาเรา เสียบเมล็ดผักลงไปเนี่ยนะคะรากเขาจะได้ลงง่ายๆรากเขาจะได้ไม่หัก นะคะ นี่ก็เขาจะมีช่องให้เรียบร้อยเลยนะคะเพื่อน แล้วก็ซื้ออันนี้เป็นครูทีมซื้อมานี่10 บาทนะคะ10 บาท ทีนี้มาดูวิธีการทำนะคะ ก็ เราก็จะนะคะ เอาฟองน้ำนะคะ มาแช่ในน้ำนะคะให้เขาอิ่มน้ำเลยนะคะเพื่อน นะคะ แช่ให้อิ่มน้ำไปเลยนะคะ ให้ชุ่มอ่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ จะเอามาวางนะคะลงใน ถาดนะคะ ก็ บีบออกเลยนะคะเอาออกเลยเนาะโอเคนะคะ อันนี้ ทำให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ เราใส่น้ำจนชุ่มแล้วนะคะเพื่อนนะก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็พรมน้ำให้เขาชุ่มๆไปเลยนะคะข้างล่างก็ใส่น้ำไปเลยก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มใส่เมล็ดนะคะ ก็เป็นงานละเอียดพอสมควรนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ แต่ละเมล็ดเนี่ยนะคะ ดูนะคะเดี๋ยวจะหายดูใกล้ๆนะคะตอนนี้ ก็เลือก เอาเมล็ด นะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะเพื่อนนี่นะคะเขาจะมีรากนิดเล็กๆนะคะเพื่อนก็ปักลงไปนะคะ วิธีการปักก็คือ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะเอารากเข้าปักลงไปนะคะเพื่อน เอารากเข้าปักลงไปนะคะ ทำไปเรื่อยนะคะเพื่อน จนหมด นะคะเมล็ดผักของเรานี่แหละนะคะ เห็นไหมคะ ช่องต่อไปนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเมล็ดนะคะที่เราปักเสร็จแล้วนะคะพิมก็ ย้ายมาที่โรงเรือนของครูทับทิมเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโรงเรือนเหมือนครูทับทิมก็วางไว้อย่างนี้เลยนะคะก็ ไม่ต้องเคลื่อนย้ายอะไรเขาอีกเนาะเพราะเขาก็จะมี ผ้าสแลนนะคะบังแดดให้เขาอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีโรงเรือนนะคะก็ เพื่อนๆจะต้องนะคะ คอยนะคะยกเขานี่นะคะออกไปรับแสงแดดในตอนเช้านะคะสักประมาณถึง 5 โมงเช้าไม่เกินเที่ยงนะคะแล้วก็ เอาเขาเข้ามาในร่มนะคะวันต่อไปก็ยกเขาออกไปอีกนะคะเพื่อที่จะให้เขาได้รับแสงแดดนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ดีหน่อยนะคะครูทิมมีโรงเรือนอยู่แล้วนะคะก็วางเขาไว้เลยนะคะเดี๋ยวครูทิมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า ประมาณกี่วันนะคะเขาถึงจะเริ่มมีใบนะคะ แล้วเรา มาดูกันนะคะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ครูทิมก็มาอัปเดตนะคะ ต้นกล้าที่มีอายุ5วันนะคะเป็นต้นกล้าถาดเดิมนะคะเพียงแต่ว่า ตัวเนี้ยครูทับทิมเปลี่ยนถาดออกเพราะว่าถาดเดิม เขาจะถาดใหญ่พอดีครูทับทิมลงไปอีกชุดหนึ่งนะคะก็เลยเปลี่ยนถาดมาเป็นตัวนี้แต่ว่า ก็เป็นเมล็ดชุดเดิมนะคะที่ลงให้เพื่อนดูตั้งแต่ต้นนะคะ อันนี้5วันเพื่อนจะเห็นว่าเขาเริ่มมีใบแล้ว2ใบนะคะก็ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปในเรื่องของการเพาะเมล็ดนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะคะเพื่อที่จะรับชมนะคะ ในเรื่องของผักไฮโดรโปนิกใน EP ต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปจนจบนะคะสวัสดีค่ะ